เหตุการณ์ที่สุขุมวิท 11 เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เอาอีกแล้ว
ครับ
กระเทยไทย2คนทะเลาะมีปากเสียงกันแล้วบานปลายถึงขั้นชักมีดออกมาแทงค่ะ
อย่าเลย
โอ้โหเนี่ยเดือดเลยนะคะ
โอ้โฮ เออ
สองคน
คือถึงขั้นถอดรองเท้าแล้วเอามาปาใส่กันด้วยอะ
ใช่แล้วเห็นไหมคะเนี่ย
เออ
อาวุธมีด
ครับ
สุดท้ายแทงกันเลือดสาดเลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตี 4ที่ผ่านมา
อืม
เป็นกระเทยไทย2คนนะคะตอนแรกด่ากันเสียงดังลั่นซอยเลยท้าทายกันไปท้าทายกันมาที่สุดชักมีดมาแทงฝั่งคู่กรณีจนได้รับบาดเจ็บ
ครับ ครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บชื่อว่านายอัฟฟันค่ะเป็นสาวประเภท2อายุ26ปีมีดเนี่ยแทงเข้าที่แขนจนเป็นแผลใหญ่พนักงานโรงแรมที่อยู่ตรงข้างหน้านั้นบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยสองคนทะเลาะกันมาจากข้างในผับละค่ะแล้วก็มาทะเลาะกันต่อที่หน้าโรงแรมท้าทายกันไปกันมาหลังจากนั้นเนี่ยฝ่ายตรงข้ามของคนเจ็บเนี่ยเขาแอบซ่อนมีดเอาไว้ข้างหลังนะคะ
อืมๆ
เปิดศึกก่อนนี่อันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ครับ
ซึ่งพนักงานเล่าตรงกันเลยบอกฝั่งที่แอบซ่อนมีดเอาไว้ข้างหลังเนี่ยเปิดศึกก่อนเลยผลักอกอีกฝ่ายแล้วตบตีกันชุลมุนหลังจากนั้นก็จ้วงแทงแบบไม่นับครั้ง ที่สุดแล้วเนี่ยค่ะมีชาวต่างชาติมีพลเมืองดีเข้ามาห้ามไว้นะคะ
ครับ
ส่วนคนที่ก่อเหตุที่ถือมีดเนี่ยกลัวความผิดสุดท้ายก็วิ่งหลบหนีออกไป เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาที่สุดแล้วเพื่อนของคนเจ็บมาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนที่สน.ลุมพินีค่ะซึ่งผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเหมือนกันนะคะอาการค่อนข้างหนักนะยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วคุณหมอบอกว่าแผลค่อนข้างลึกนะคะโดยเฉพาะข้อมือข้างขวาคือเส้นเอ็นขาดมืออาจจะใช้การไม่ได้
โอ้โฮ หนักนะ
แสดงว่าหนักมากนะคะตรงแผลทีนี้ถามว่าปมสาเหตุมันเกิดจากอะไรพนักงานสอบสวนบอกว่าทั้งผู้ก่อเหตุและคนเจ็บเนี่ยจริงๆเป็นเพื่อนเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกัน
เออ อ้าว รู้จักกันมาก่อนด้วย
รู้จักกันมาก่อนค่ะคนเจ็บก็คือนายอัฟฟันอายุ 26 คนก่อเหตุชื่อว่านายปวเรศอายุ 26 อายุเท่ากันเลยล่าสุดทีมข่าวเราได้คุยกับปวเรศ
อืม
ชื่อว่าคาร่า
คนที่ก่อเหตุนะครับ
ผู้ก่อเหตุมือแทงเนี่ยแหละค่ะยอมรับบอกว่าใช่เคยเป็นเพื่อนสนิทกับผู้บาดเจ็บจริงๆแต่เลิกคบกันไปแล้วมีปัญหากันเรื่องเงินคนเจ็บเนี่ยทำเงินหาย 50,000 ตอนไปเที่ยวต่างประเทศเมื่อ2 เดือนก่อนแล้วมากล่าวหาว่าคาร่านั่นแหละเป็นคนขโมย
ครับ
ปมนี้ล่ะค่ะก็เลยหมางใจเลิกคบกันไปส่วนมีดพกเอาไว้ตลอดอยู่แล้วไม่ได้เอาไว้ทำร้ายใครแค่ป้องกันตัวค่ะ
เขาหาย50,000แต่ว่า เขาไม่คิดว่าผู้ชายเป็นคนเอาไปค่ะแต่ว่าเขาคิดว่าหนูเป็นคนเอาไป หนูก็เลยผิดใจกับเรื่องนี้ด้วย
จังหวะหนึ่งที่เราเหมือนตอนลงไปเคลียร์กันข้างล่างอะค่ะแล้วเราถือมีดเอาไว้ข้างหลังอันนั้นคือ เรา
หนูป้องกันตัวคือหนูเอาเหน็บติดมือไว้เลยให้เขาก็เห็นว่าหนูมีถือมีดเขาเห็นเขารู้เขาเห็นเขารู้ค่ะ
อืม
หนูก็บอกมันว่ามึงอย่าเข้ามานะถ้าเข้ามากูแทงมึงจริงๆนะมึงอย่าเข้ามานะมันก็ไม่ฟังมันก็เอาสิมึงกล้าแทงกูหรอมึงเอาสิมึงเอาเลยแต่นี้นางก็เปิดนางจำไม่ได้ว่ามือว่าหรือว่ารองเท้าตบเข้ามาที่หน้าหนูเลย
ตำรวจเรียกไปสอบปากคำแล้วแต่ว่าเธอยืนยันบอกว่าก็พร้อมจะสู้คดีจนถึงที่สุด
ครับ โอ้ไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงจริงๆนะคือมีปัญหาค่อยๆคุยกันเป็นเพื่อนกันแท้ๆนะครับ
ใช่นี่รู้จักกันมาก่อนด้วย